สวัสดี วันนี้อยู่กับผมช่อง DMX <coughs> ตอนนี้เราก็ก้าวเข้าสู่ซีซั่น3กันแล้ว แต่คลิปเราวันนี้เราจะเป็นซีซั่น2อยู่ <laughs> ทำเสียงเท่เท่หรือเปล่าไม่รู้ วันนี้เราก็ อยู่ในพื้นที่ไร่ เวอร์ชันไลท์ของแพทก่อน วันนี้เราจะเล่นแบบ ไม่มีปุ่มย่องเลย เราจะวิ่งใส่วิ่งใส่ ก่อนลาซีซั่น2ไง จะเป็นไงก็ ไปรับชมกันเลย ก่อนไปรับชม ผมฝากร้านเติมเกมก่อน มีดใหม่เข้ามา อย่าลืมไปเติมมันละ คุ้มสุดเลย เติมร้านนี้ก่อนเลย
สำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Arena breakout ราคาถูก ผมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน ซีโก ทีเอช บริการเติมเกม Arena breakout ราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเซฟ 4 ช่องหรือ 6 ช่อง หรือ Battle Pass ราคาถูก กดเติมเองแน่นอน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปผมได้เลย
โดนหลังยิงตาย
เกิดที่ดีไปเลย โมเตล เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ออกมา เซฟที่ก่อนละกัน ไอ้ยาละกา ติดช่องสมอสใหม่กู เจอสงครามละ เตรียมตายกันได้สิพวกเองอะ แอก กูซ้ำไง กูซ้ำด้วย วัวกูซ้ำอีกดุ กูซ้ำอีก พอยัง พอแล้วแหละ เฮ้ย เอ้า ไอ้ห่ามึงนอนอยู่ วันนี้ตาลาย กินว่าเทอร์มอล โอ้โห บวก5ได้เยอะ จังหวะนี้ผมก็ปล่อยให้เพื่อนยิงแล้ว เราจะฟาร์ม เดี๋ยวตัวเดียวเพื่อนไหว แบ่งๆกันไป แต่เสียงปืนไม่น่าไหวเลยนะเพื่อน กูไหม ไปช่วยได้ จบยัง
ตาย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 
โอเค ขออนุญาตแซบ
ไม่
มีเสียงแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง มันน่าจะหมดแล้วนะ
โอ้อิ่มกับเขาแล้วที SVD ดีไหม ใช้กระเป๋าอะไรอยู่อะตอนนี้ มีกระเป๋าแคมปิ้งนะ โทษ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 
อุ๊ยเซฟไม่ได้เปิดแบบนี้ เสร็จโจร นี่เจอกันไหม
อืม
บอแซบเลยของบอแซบเลย ของแค่นี้ก็แซบแล้ว
อืม โอเคโอเคถ้าตื่นเดี๋ยวมาเล่นด้วย
เกิดอย่างนี้ให้กูไปตายซะยังดีกว่าเกม เครียดเลยกูจะไปไหนดีวะเนี่ยซ้ายหรือขวาซ้ายมีไปไหนล่ะซ้ายดีกว่า ซ้ายมีเสียงกูไปซ้าย ไปซ้ายกูไปซ้ายดิ เฮ้ย มึงใครนี่มึงใครนี่ มึงใครนี่นี่ เอ๊ะ กูเห็นไง <laughs> กูเห็นไง เฮ้ยเราไลค์เหมือนกันพวก อย่าแบบว่ากันนะ ไลค์เหมือนกัน ไอ้หน้ามันดันมาแล้วแน่เลยเนี่ย ใช่ด้วยกูลั่น รีเฟกไงตอนแรกก็รีเฟกความไว้ อย่านิ่งดิกูตื่นเต้น เอามะนาวไปกิน สันนิษฐานได้ว่าวิ่งแบบนี้ มึงเจ็บกูรู้มึงเจ็บ มึงโดนมะนาวกูไปสิ เองไหน เชี่ย เฮ้ยปิวเลยนะบอท โหดเท่าวะ กูได้เสียงพันยาละ ตรงนู้น ติดเลยไป อยู่นี่ เม้มปากเลย เคลียร์ให้หมดอะ จะได้เก็บของสบายใจนะ เฮ้ย นี่อันแน่ ชีวิตแกจบแล้วไอ้บ้า วิ่งใส่อย่างเดียวไง เยอะด้วย3ตัว โผล่ไหม โอ้ยเกือบหมวกแม่งเด้งจัดเลยหมวก5อีกสองอีกสอง โอ้โอ้โอ้ปืนโอ้ มึงตายละ เฮ้ยไอ้ กูหน้ามืดหน้ามืด หน้ามืด หน้ามืด ยาก่อน เชี่ย รอดไหมเนี่ย ขอโทษพี่ขอโทษพี่ มึงร่วงเลยมึงจะหนีไง อยู่ในสนามรบอยู่วิ่งหนีเข้าใจไหม อ้ายเขายังชั่วแล้วกูตึงด้วยแก แฟบละของ M4 M4 อะ ของมีอะไรละ ไอเด็กขี้
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตกสวยพี่สวย
เกมนี้กูต้องรอดละจัดเต็มอีกรอบแล้วเนี่ย ได้ หลายรอบแล้ว แม่ง มึงอยู่ไหนเข้ามาดิเข้ามาดิ อุ้ย
Nice.
What the fuck ในนี้มีของแดงด้วยครับ ใครยิงกู อุ้ย อุ้ยเชี่ยเกือบ มองไม่เห็นได้ไงวะ แม่งรอดซะกูขาหักเลย กูหักอีกแล้ว อะไรวะน้า เพื่อนกูซิ่ง มึงใครนี่ เพื่อนกูซิ่งนี่เอง ไม่มันเยอะเท่าวะ มันทำอะไรแถวโคกไม้ไปฟังโมเตลมั้งวะเฮ้ย กี่ตี้วันนี้ จะเก็บของชิวๆสักหน่อย จะอีกเอง แล้วมึงยังมีอีก เชี่ยเดี๋ยวนะกูวิ่งมากูไม่ขาหัก หมดสักที อุ้ยกระหกแซ่บๆเลย ขอยัดใส่นะ มึงใครอีกเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ไปที่อื่นมันก็ได้ กูอิ่มแล้ว กูพอใจกับของแค่นี้แล้ว อ๋อแล้วกูไล่ด้วยไง เอา เออ มันจะหนีไปไหน วิ่งผ่านหน้า สิงโตแบบนี้ไม่ได้นะ กูหิวด้วยไง มึงยังน็อกอีกเหรอ มายังไงวะเนี่ย
จนวันนี้ผมคิดว่าหมดแล้วนะ ผมก็ ว่าหมดแล้ว มันตายเลย ถือไม่ดี ไอเด็กเหี้ย